สีสด Vivid ได้ใจ Dolby Vision Dolby Atmos 120Hz Game Accelerator นี่คือ TCL T6G 4K QLED Smart TV มีให้เลือกตั้งแต่ 55-85 นิ้ว สำหรับผู้สนใจสามารถดูเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ รับประกันศูนย์ไทยแท้ 100% ผมพัดจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ TCL T6G ครับ ในรุ่น 65 นิ้ว โดยจริงๆ แล้วเนี่ยเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่รุ่น 55 นิ้วถึง 85 นิ้วเลยนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้คือเป็น QLED Smart TV ที่มาพร้อมกับ Google TV ครับ และมาพร้อมกับสีที่สดมากๆ รองรับ Dolby Atmos Dolby Vision และ 120Hz Game Accelerator ด้วย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปเล่าให้ฟังครับ ทุกรุ่นในซีรีส์ T6G นี้มาพร้อมความละเอียดระดับ 4K และเป็นเทคโนโลยี QLED แสดงขอบเขตสีได้กว้างถึง 94%ตามมาตรฐาน DCI-P3 เมื่อรับชมคอนเทนต์ที่รองรับ ก็จะแสดงผลบอกบนหน้าจอแบบนี้เลยครับ และรองรับถึง HDR10+ ซึ่งเป็นมาตรฐานล่าสุดสำหรับเนื้อหา Ultra HD เก็บรายละเอียดแสงเงาได้มากกว่า สีสันหน้าจอสดใสมีมิติราวกับตาเห็น มีมิติสมจริงชวนหลงไหลแค่ไหน มีคนพิสูจน์มาให้ดูแล้วครับ และด้วยความเป็น QLED ให้สีสันที่อิ่มโทนสบายตากว่าพันล้านเฉดสี แม้ตัวอย่างนี้คือหน้าจอใหญ่ 65 นิ้ว ก็ยังให้ความสว่างของหน้าจอที่สม่ำเสมอ แม้ในฉากที่วัตถุสว่างและ background มืดแบบนี้ ปรับโหมดหน้าจอเป็น Low Power ได้ เหมาะกับคนที่ชอบเปิดทีวีไว้เพลินๆ หรือจะเป็นโหมด Smart HDR เร่งพลังแห่งสีสันขั้นสุดในแบบ High Dynamic Range รวมถึงโหมด Vivid Sports และ Movie ให้เลือกด้วยครับ ตัวอย่างนี้คือโหมด Smart HDR ทางเรา 3PAT Review ว่าโหมดนี้เลือกง่าย เข้ากับคอนเทนต์หลากหลาย และดูเพลินๆสุดแล้วครับ หรือใครสายเกมคอนโซล โปรแกรมเมอร์ตัวยง TCL T6G ยังรองรับ 120 Hz Game Accelerator ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของ TCL Dual Line Gate ปรับ Refresh Rate ให้สูงขึ้นตามเนื้อหาโดยอัตโนมัติ และค่า Latency ต่ำมาก รวมไปถึงยังรองรับ FreeSync จากค่าย AMD อีกด้วย ทำให้ smart tv เครื่องเดียวสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับ และมาพร้อมระบบ AI Intelligent Picture Intelligent Sound ที่สามารถปรับภาพและเสียงแบบ Adaptive ให้เข้ากับคอนเทนต์ต่างๆ ได้ด้วย และมาพร้อม Blue Light Filter ช่วยกรองแสงสีฟ้าสำหรับคนรักสุขภาพด้วยครับ ในส่วนเรื่องเสียงก็กระหึ่มเต็มหูครับ รองรับ Dolby Atmos เสียงจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันเลยครับ
How you like that? You like that? 널 보는 내 마음은 어느새 지나가을 기다려.
อีกจุดหนึ่งที่เราชอบมาก ๆ นะครับ คือเรื่องของ bezel-less นะครับหรือว่า thin bezel จะมีขอบจอที่บางมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้าง หรือว่าด้านล่างเองก็ตามนะครับ และรวมถึงตัวขาตั้งหน้าจอที่มีความบางด้วย เมื่อดูแบบนี้เนี่ยทำให้ภาพรวมโปรไฟล์ของตัวเครื่องมันดูบางอย่างมากครับ จอใหญ่เต็มตา โดยที่ไม่มีกรอบไม่มีขอบมาสะท้อนให้รำคาญจิตใจเราเลยครับ การ search หรือค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะใช้จากรีโมทคอนโทรลนะครับ กดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้ หรือจะใช้เป็นคำสั่งเสียงก็ได้นะครับ โดยกดที่ปุ่มที่เป็นไมโครโฟนตรงนี้ Top Gun Maverick แบบนี้ครับ สบาย ๆ เลย ก็สามารถที่จะ search คอนเทนต์ที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการดูแบบเช่านะครับ ก็จะอยู่เพียงแค่ 170 บาทเท่านั้น คุณก็สามารถดูภาพยนตร์เต็มเรื่องได้แล้ว โดยความเป็น Google TV สามารถรับชมภาพยนตร์และรายการทีวีได้มากกว่า 700,000 รายการ รองรับ Netflix YouTube Prime Video Disney Plus Hotstar Apple TV และต่างๆอีกมากมายครับ คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมจากตัวของ Play Store ได้ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยที่จะใช้ตัวของ DS Video นะครับ ที่จะดูวิดีโอจาก NAS Synology ของเรา ผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมทีวีออนไลน์ ปัดฟีดเล่น TikTok บนทีวีจอใหญ่เพลินๆ 65 นิ้วแบบนี้ก็ทำได้ครับ หรือจนถึงการลงเกมบนทีวี ไม่ต้องต่อคอนโซลเพิ่ม คุณก็สามารถใช้รีโมทหรือจอยเพิ่มเติม มาเล่นเกมบน TCL T6G ได้แล้วครับ บอกแล้วครับ เครื่องเดียวเป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว หรือเหมาะกับสายคนที่ชอบชวนเพื่อนใหม่ๆมาดู Netflix ที่ห้องนะครับ ผมแนะนำซื้อจอใหญ่ๆเลยฮะเต็มตา ถ้ามองว่านี่คือ QLED ผมว่าเขาควบคุมเรื่องแสงในฉากดำๆได้ดีครับ โซฟานุ่มๆ ไฟ dim ๆ เปิดแอร์เย็นๆ มีเพื่อนที่รู้ใจมาดูหนังด้วยสักคนหนึ่งนะฮะ ผมว่าเพลิดเพลินได้ทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเพลินคนเดียวเสียมากกว่านะ แต่ด้วยความที่เขารองรับพวก High Dynamic Range และ Brightness ของหน้าจอค่อนข้างสว่างครับรุ่นนี้ สายคนที่ชอบดูหน้าจอมืดๆไฟ dim ๆ อาจจะไม่ถูกใจกันนัก อย่างไรก็ตามก็มี Blue Light Cut เข้ามาช่วยครับ ส่วนสำหรับการรับชมคอนเทนต์ออนไลน์ทั่วไป เราให้ 10 เต็ม 10 นะ สำหรับเรื่องการเชื่อมต่อรุ่นนี้ก็จัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง LAN หรือว่า Wi-Fi ก็จะรองรับทั้งคลื่น 2.4 และ 5 GHz นะครับ ดังนั้นเมื่อคุณเชื่อมต่อเป็นคลื่น 5 GHz ได้ทำให้เราสามารถดูคอนเทนต์ 4K ได้อย่างลื่นไหลครับ ผมทดสอบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube 4K หรือว่าจะเป็นจาก NAS ผมเนี่ยที่เป็นไฟล์แบบ High Definition จริงๆเนี่ยมันก็สามารถดูได้ลื่นไหลเพลิดเพลินเลยแหละครับ รวมถึงยังมีบลูทูธในตัวนะครับที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ การเชื่อมต่อกับ Subwoofer นะครับที่เป็นแบบ HDMI ARC ก็รองรับการเชื่อมต่อเช่นกันครับ ดังนั้นคุณสามารถใช้รีโมททีวีตัวเดียวควบคุมทั้งภาพทั้งเสียงได้แบบไร้รอยต่อเลย โดยรีโมทคอนโทรลรุ่นนี้ให้หน้าตาแบบนี้ครับ ครึ่งบนจะเป็นส่วนของตัวเลข การเข้าออกเมนู และปุ่มคำสั่งเสียง ตรงกลางจะเป็นการควบคุมทิศทางหลัก เพิ่มลดเสียง ทิศทาง ปุ่ม Home และด้านล่างสุดกลุ่มสีขาวก็จะเป็น shortcut เข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Netflix Prime Video หรือ TCL Channel ครับ ซึ่งคุณสามารถใช้ OK Google หรือคำสั่งเสียงได้โดยการกดปุ่มไมค์ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดบริเวณปุ่ม 3 ขีดบนรีโมทก็สามารถเข้าสู่shortcut การตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายดายครับ โดยไม่บดบังภาพหน้าจอหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมความสว่าง สามารถปรับได้ทีละ 10%โหมดภาพ โหมดเสียง Sleep Time Game Master Bluetooth Internet Connection และอื่นๆ ทั้งหมดนี้คือไฮไลท์ฟีเจอร์ที่ใส่มาให้สำหรับทีวีรุ่นนี้ครับ HDR10+ Dolby Atmos Dolby Vision 120 Hz Game Accelerator AMD FreeSync และความเป็น 4K QLED นี่คือ TCL T6G มีให้เลือกตั้งแต่ 55-85 นิ้วนะครับ
และทั้งหมดนี้คือการรีวิว TCL T6G ครับ ในรุ่นที่เรารีวิววันนี้คือ 65 นิ้ว และคุณสามารถเลือกรุ่นอื่นได้นะครับ เช่น 55 นิ้ว ก็จะเหมาะกับห้องที่มีขนาดเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ หรือจะเป็นขนาดใหญ่เลย 75 85 นิ้ว ก็มีให้เลือกนะครับ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อโปรโมชั่นและราคาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันศูนย์ไทยแท้ 100%แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมภัทร 3PAT Review วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ